จะ เร็ว
อ่าวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน
มาเล่นรถ
โอ้ยอันนี้คือเราจะมาตักดินหนีเหรอดินออกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อลองตักเลย
นี่คือ
ใครจะเป็นอะไรอันนี้รถอะไรรถเจาะเหรอเสียงมันเป็นยังไงรถเจาะอ่ะ
ตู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 ต
อูืม อุ้ยของเตอร์รถอะไรอะ รถอะไรอะรถหนีบ ต้นไม้เหรออันนั้นอะไรอะ
สิแก้วสิแก้ว
เฮ้ยเอาออกเอาออกอ่ะ เอาเลยทีนี้เราจะสร้างเลยเดี๋ยวช่วยนะ อันนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์ตักหินออกก่อนตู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 
เรามาตักดินใส่รถกระบะกันเลย
ไหนกระบะอยู่ไหนเอ
นี่
ยมาเลยกระบะมาเลย เดี๋ยวเราจะรถเป็นรถรถแมคโครให้เองตูตูตู
ดู
ไหนอะรถอะอยู่ไหนเอ่ยขับมานี่สิ
อืม
ขับมาเลยขับมาเลย ดุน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 จอดหันหลังหน่อยสิหันหลังหน่อยกระบะครับผม ตักเลยตูด ด
มีหินด้วย
ูด
ตุ๊ตุ๊
ตูด
ตุ๊
นี่จะเอาไปเทที่ไหนหรอรถกระบะ
เอาไปเทก่อสร้าง
หรอจะไปก่อสร้างโอ้โหไหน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 
ลูกค้าสั่งมาเอาห้ากอง
โอ้โห อ้าวรถไปไหนกลับมาที่เดิมอ่ะเลี้ยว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 ถอยหลังถอยหลัง
เรามาขุดหลุมปลาก่อน
โอ้ โอเค
เรามาขุดหีลุมปลา
น่ ตูด ตูด อุ้ย นี่ไปเลย เราจะสร้างอะไรอ่ะเขาซื้อดินไปทำอะไรนะ
เขาซื้อดินแล้วจ้างให้เรามาขุดหลุมปลาด้วย
โอ้ทำบ่อปลาเหรอ
ใช่
นี่ไปเลย
โอ้โห
อ่าเอาไปเทได้แล้วเต็มแล้วคุณ รถบรรทุก
นี่คือบ่อปลา
อ่าเอารถเกรดบ้างสิเอารถเกรดไปเกรดดินบ้าง
บ่อปลากำลังได้
นี่ไงรถเกรด
นี่เลย
เอารถเกรดอยู่อยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้มาแล้วไปเลยไปเกรดดินตรงนู้นเลยที่เราไปเท
บ่อปลาจะเสร็จแล้ว
อืม นี่โอ้โหโอ้โหโคตรเหมือนเลยเกรดเลย ตูนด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 ูนโอ้โหเรียบเนียนมากเลย โอเคไปก่อนแล้วบ๊ายบาย